เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก่อนอื่นเลยนะครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
稲妻イレブンGO ストライカーズ
ก็ไม่ได้ลงคลิปมา3วันแล้วนะครับ3วัน4วันได้เลยนะครับ
2013。
ก็วันนี้ก็ได้มีเวลาสักทีนะครับโอ้ต้องขออภัยด้วยนะครับที่หายไปนานเลยครับ
データを選ぼう。
ก็ไม่มาเล่นเกมกันแล้วนะครับมีความสุขจริงๆได้เล่นเกมสักทีนะครับก็ไปแข่งขันมานะครับก็
遊びたいモードを選ぼう。
ได้ที่3นะครับรองชนะเลิศอันดับ2นะ
参加するチームを選ぼう。
นะครับทำเต็มที่แล้วนะครับ
対戦するチームを選ぼう。
ส่วนใครก็กำลังเรียนอยู่หรือคิดเครียดก็มาดูคลิปเผินคลิปเผินอะไรล่ะคลิปผมเพลินๆก็ได้นะ ซึ่งผมก็ไม่ได้เตรียมทีมมาเลยนะเดี๋ยวมาเล่นทีมพวกนี้แหละ
オリジナルチームを選択すれば部室で育てたチームが使えるぞ。
เล่นอะไรดีอะเล่นแบบ มันจะโกงไปรีเจน เล่นอะไรดีเนาะเล่นทีมอะไรดีเนาะ
ユニフォームのホーム、アウェイも決められるぞ。
เล่นทีมนี้ดีกว่า เจอกับทีมของเฟดิโอไง ทีมตัวแทนระดับประเทศ เป็นไง แต่ยังไงไม่รู้นะจะไหวไม่ไหวไม่รู้นะทีมผมเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเช็คท่าแป๊บหนึ่งนะ
さあ、試合前の準備だ。
เพราะผมก็ไม่รู้งั้นว่าใครมีท่าอะไรบ้างเฮ้ยมีท่าประสานว่า มีเคียวคมสวรรค์แน่เลยโอเคกองหน้ามีท่าเวล3อยู่นะครับ อันนี้จริงๆมันมีท่าประสานนะตอนไม่ใส่มาว่ะ นี่ล่ะ โอเคอันนี้มีท่าเลี้ยงจริงๆอยากดูตัวละครทั้งหมดมีท่าอะไรบ้าง มีแค่ท่ากัน3ใช่ไหม อันนี้โอ้โหผู้รักษาประตู อันนี้ล่ะ อ๋อมีท่ายิงแค่เวล2อันนี้ล่ะ อ๋อ ท่ากันแต่ท่ายิงไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ ถ้ายิงแค่เวล1เนาะไปดูตัวนี้แป๊บ ผมมีท่าประสาน มาดูโกเราดีกว่านะ มีหัสเทวะเอ็ก หัดเทวะแล้วหัดเทวะเอ็ก ก็หัดแห่งจิตวิญญาณนะถ้ายิง เก่งอยู่นะ ไปดูตัวนี้ก่อนนะครับโอเคมีท่าเลี้ยงท่ารับ มีท่าเลี้ยงเดียวเหรอ ท่าเลี้ยงเวล3นะครับเนี่ย นี่ก็ท่ากันเวล1พอ หลังรั่วแน่ผมดูลายละ ตอนนี้อันนี้ขอเวลอะไรอ่ะ อันนี้เวล3สลับตำแหน่งโดยด่วนนะ สลับตำแหน่งโดยด่วนมิดฟิลด์มีท่าเลี้ยง ตอนนี้ผมเห็นละมีคนยิงได้อยู่แค่2คนนะทีมผมอ่ะ3คนคนนี้ กองกลาง อ่ะ4คน เอาละครับ เกมนี้จะชนะหรือไม่ชนะเอ้า
対戦するチームを選ぼう。
กดเฉยเลยนะครับเนี่ย เกมนี้จะชนะหรือไม่นะครับ แพ้แน่กูแพ้แน่จะทีม
チームの設定を対戦するチームを選ぼう。
นี้ไงสู้กับทีมมาร์ค ทีมฝ่ายตรงข้ามมีตัวยิงเยอะนะเราน่าจะโดนยับยับเลย
チームの設定をしよう。
สลับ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  เอ้ยหลายเทคแล้วนะ หลายเทค โอเคก็ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ก็ได้ละ ไปเลย อย่าไปกลัว
試合の設定をしよう。
อย่าไปกลัวพวกมันครับอย่าไปกลัว สนามระดับประเทศก็ต้องนี่ไง F F I F F I นะ เออ อะไรนะ
試合開始だ。
อเมริกากับบราซิล
さあ試合開始だ。
น่าจะนะครับถ้าผมเรียกไม่ผิดนะ
試合を制するのはどちらのチームだ。焼きそばのヘラをマイクに持ち替えた八島陽介がお送りします。
อือฮึ โอเค เราเลี้ยงต่อนะครับเราไม่รีบ
サッカーで輝いている俺たちを見せてやる。
ใจโอ้โห เฮ้ยตัวเล็ก คนโอ้ชนมาสิเฮ้ย
両者一歩も譲らず互角の戦いだ。
เออ บราซิลบราซิลเอ้า
いいゲームだね。
行くよ。
ปึ๊บโดน
行きます。
สวย
両者一歩も譲らず互角の戦いだ。
ตัวนู้นตัวนู้น ไปเลย มักทวิงจัมนี่ตัวเนี้ยโอ้โห ตัด
こうでなくてはな。
เอ้า
行くぞ。もら
แย่งเลยนะพาวิล3ถ้าของคาเซมารุไปตอนอยู่ตรงเอเรียนี่ว่า
攻撃を食い止めた。
ไปลูก ไปก่อนเลยไปประเดิมเลย
甘いな。
มีตัวจะมาตัดแล้ว ยิงเลย
強烈なシュートだ。
ซ้ำเลยครับซ้ำเลย โอ้โห โอ้โหดากอนคัสโอ้
おっとシュートチェインだ。
เรา ไม่เข้าหรอครับ
キーパー見事に止めた。
มันเราเกินไป เย่ละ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 
一気に攻めます。
แย่งวะอย่าให้มันยิงได้อย่าให้กล้ายิง บอมเบอร์
強烈なディフェンスだ。
อ๋อ ไม่มีใครยิงได้แล้วตอนนี้ คนยิงได้ก็มีแค่2คน3คน
両者一歩も譲らず互角の戦いだ。
เราต้องรีบตัดรีบตัด
いいぞみんな。
ไปยิงได้มั้งวะ ตรงไปยิงได้บ้างฮัลโหล
いいゲームだね。
เย่แล้วเฮ้ยตรงนู้น
両者一歩も譲らず互角の戦いだ。一気に攻め上がっていく。
นี่ไง รอ มาเลย นี่จะก๊อปท่าคน
強烈なシュートだ。
คุณกี่ยังไงเกินไปแล้วเข็ม ขั้นก๊อปท่าคุณจิมา
キーパー見事に止めた。
ผมไม่เข้าแน่เลยเกมนี้
行きます。レッ
ไม่เห็นเก่งเลยว่า
行きます。行くでやんす。行かせないでやんす。はあ、フレイムダンス。
ระปอมเปลคือ จัดมันเลยครับหนึ่งเอ้ยเพื่อนมีท่ายิงเปล่าจัดเลย
強烈なディフェンスだ。
มีท่ายิงก็จัด
俺のスピードについ見せてあげます。
ท่าอะไรวะ
強烈なシュートだ。
โอ้โห
キーパーシュートを防いだ。
แกช่างเหนียวจริงๆเหนียวเหลือเกินนะครับบางทีสวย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  ไปเอ้า
両者一歩も譲らず互角の戦いだ。
อย่าโยม ให้ไม่เก็บ skill ไว้ให้เก็บท่าไว้
強烈なディフェンスだ。
ไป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  หนึ่งสอง สามแล้วประสานกับใครวะ โอ้โห ไม่ทัน ทุบตีขากันไกล
強烈なシュートだ。
เดมอนครัช
おっと止められない。
โอ้โห โอ้วิงสไปเดอร์
キーパーシュートを防いだ。
แข็งแกร่ง ศัตรูนี่ช่างแข็งแกร่งยิ่งนัก
見せてやるぜ。
เค เนี่ยบราซิล
ディフェンスを突破した。
行くぞ。
行くよ。
เรา
キーパーシュートを防いだ。さあ前半終了目前。おっとオフサイドを取られた。リトルギガントボールで試合再開。
เราล้ำหน้าวะ เจ๋ว นี่ไง กดไฟเลยผมเห็นใกล้เต็มแล้วนี่ สองแล้วก็สาม จอจอเลย โอ้จอจอเลยครับท่านผู้ชม มาเป็นพวกตะคิวพุ่งระหว่างเนาะเข้าไปเป็นไงอ่ะ
ものすごい威力だ。
1-0
ゴール！先制点が決まったぞ。
決まったぜ。
ในที่สุดก็เข้าสักที
世界選抜のキックオフで試合再開。
1-0แล้วเว้ยอุ่นใจแล้วหลักประกัน ดาร์คเรโน
出た、必殺シュートだ。
止めてみせる。
อะไรวะเรื่องหนึ่งอ๋อโอเควะ
キーパー見事に止めた。
รับไปถ่วงมาแล้วถ่วงมาแล้วถ่วงมาแล้ว
すごい勝負だな。
ตัวเราไม่เก่งไง
行くぞ。
ตัวเราไม่เก่งเท่าไหร่
これはファウルだ。残すはロスタイムだけだ。
ต้องถ่วงเวลาไว้ เอ้าแย่งมา <laughs> กองกลางมันค่อนข้างแน่นนะ
強烈なディフェンスだ。
ทีม
させるか。行くよ。
คุณนะ
行くっす。
เฮ้ยอย่าให้ใกล้
行くでやんす。
โอ้แย่แล้ว
ものすごい威力だ。
มาอยากเห็นนะคาเทวะอีก
止めてみせる。ゴッドハンド。
คาเทวะเอ็กซ์ ก็คือ
決まった。
จบแล้ว
同点に追いついた。勝利は私たちのものだ。
1-0 1เท่า
リトルギガントのキックオフで試合再開。さあ、どう攻撃を組み立てるのか。
โอ้โห ประมาทไงล่ะ โอ้แย่จังเลย
ここで前半終了。
1เท่าแล้วท่านผู้ชม อยากเห็นอาเทวะเอ็กเฉยๆโอ้โห โดนยิงแตกเลยนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่ามีตัวไหนเขาเล่นได้บ้าง ผู้รักษาประตูตัวไหนวะจำไม่ผิดอะตัวนี้ปะ สตาร์ไหม ลองหน่อยนะครับ ตัวนี้ว่าวะ โอเค130เลยนะ เอาขึ้นไปยิง ขึ้นยิงก่อนลูก แล้วเอา อย่างนี้ก็แล้วกัน ขอมายิงสักลูกนึงครับ สลับตำแหน่งนะ
さあ後半戦開始だ。
มายิงเลย เอาผู้รักษาประตูมียิงเองเนี่ยแจมโบ เฮ้ยผมรู้แล้ว EP หน้าผมทำอะไรดี
両者一歩も譲らず互角の戦いだ。
มีแผนลับว่าจะโอ้โห ต้องยิงเลยครับ ผู้เสกสายกันไกล
強烈なシュートだ。
โอ้โห
おっと止められない。
โอ้โห สไปเดอร์เหนียวจัด
キーパー見事に止めた。
เหนียวติดหนึบเลยนะครับ
行くぜ。
เออ เรียบร้อยโดนยุดไว้
アイアン
ขอแทงหลบของอาร์เจนตินานะ
攻撃を食い止めた。
行きます。行くぞ。
行くっす。
เออ
キーパーシュートを防いだ。
รับไว้รับไว้แล้วไปขึ้นมาเลย
油断は禁物です。
อึ๊บ มา
両者一歩も譲らず互角の戦いだ。
ไปต่อเลยครับ เออ
強烈なシュートだ。決まった。
บัสเตอร์ ต้องให้ผู้รักษาประตูมายิงเอง
やったね。
จังหวะ
世界選抜のキックオフで試合再開。
ต้องอย่างนั้น ต้องอย่างนั้นเลย โอ้โหท่าสอง
ものすごい威力だ。
ดักสัวตัน อะไรวะ อะไรวะเอ็กซ์ดีนะ
止めてみせる。
เออ อาเทวะเอ็กซ์ ผมก็มี สวย
キーパー見事に止めた。
ไม่ มันคือแผนที่ผมได้วางเอาไว้ชูบะ
よし、
เฮ้ย ขี้โม้
行くぞ。
ตอนนี้แหละตอนนี้ต้องมาแล้ว
素晴らしい一戦だ。
อย่าบัง อย่าบัง
見せてやるぜ。
โอ้
ディフェンスを突破した。
ชั่วเกินพี่แก
キーパー見事に止めた。
เฮ้ย เขาไม่ให้ยิงนะครับ
存在感を見せるんだ。
หลังยาบ้าง
よし、
โอ้โห
行かせない。はあ、
ทำไมเขาวะ
フレイムダンス。
ระบำเปลวเพลิงพ่อมดน้อย
攻撃を食い止めた。
แห่งอเมริกันนะเฮ้ย
よし、
สวย
これはすごい試合だ。
弱いですね。
กดไฟทิ้งไปแล้ว
いい感じだぜ。なんという激しい戦いだ。
รอบอีกรอบอีกรอบ สวย เอาไปอีก X Buster
強烈なシュートだ。
อูสไปเดอร์
ゴール。
เอาไปแล้ว
やったね。
สวยครับ
世界選抜のキックオフで試合再開。
3-1อ๋ออันนี้ยิงไป2ลูกเนาะ เฮ้ยอะไรวะ นี่แย่งมาซะ <laughs> เรียบร้อย
攻撃を食い止めた。
ไปตรงนู้น ไป ไปเลยเพื่อน ข้ารอให้เจ้าอยู่มุมนี้ โอ้เมื่อกี้ไม่มีเลยแต่ตอนนี้มีพลัง
甘いですね。
แล้วมันชัดว่ะ
攻撃を食い止めた。
โอ้โหอีกแล้ว
アイアン。
ไม่น่าได้วิ่งเข้าไปแล้ว
攻撃を食い止めた。
เอาไฟผมหายหมดเลย ไม่ซื้อ ไปแล้วไม่มีท่าแล้ววิ่งยาว
素晴らしい一戦だ。
วิ่งยาววิ่งยาวครับผม
負けは許さない。
กระจอกมาดิ
出た、必殺シュートだ。
โอเค 4-1
決まった。引き離した。
ชนะละ <laughs>
決まったぜ。
ชนะแล้วครับ
世界選抜のキックオフで試合再開。果たして追いつけるのか。行くぜ。
มาไหนพวกมันได้ยิงบ้าง ไปโชว์ท่า เอ้ามาอย่างนี้ก็เสร็จนะ มันก็ไม่ได้โชว์นะบอกเลย
さあ後半終了目前、
มีท่าประสานกับใครวะ
残り時間も少なくなってきたぞ。
เอ้า ประสานกับใคร มันประสานกับใคร
行かせませんよ。
ขอโทษนะครับสัญชาตญาณผมมันบอกว่า
攻撃を食い止めた。
มันเรียกร้องนะ สอง เราเหนื่อย
行くぞ。
มันเหนื่อยครับ เด็กแค่คุณเลี้ยงอย่างนี้คุณก็ไม่ได้ยิงชาร์จชาร์จชาร์จปล่อยมันชาร์จ ยอม
キーパーシュートを防いだ。
อะไรวะ
残すはロスタイムだけだ。
ก็ยิงมา
行くぞ。
อยากเห็นสกัดดาวรุ่งนะ
行きます。
ก็ยิงมา ก็ไม่เห็นยิงมามั่ว
負けは許さなくってよ。
ไม่จริงเลยไม่เก่งเลยครับ
ここで試合終了。
โอ้ก็จบเลยนะครับ
リトルギガント
สำหรับเกม Inazuma Go เนาะ
見事な勝利。
โอ้
最後まで目の離せない試合でした。
ก็จบแล้วเนาะสำหรับเกม อินาสึมะ Go นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งมาให้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมเลยนะ
実況は八島陽介でした。
ก็วันนี้ก็
長い一日だったな。
ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับกลับมาก็ เอาเรื่องอยู่นะถึงจะพลาดเป็น1ประตูก็เถอะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ